ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเฮ้ยเฮ้ยยิง นี่นี่นี่ได้ยินเนี่ย
ว่ามือตายก็กูจำได้จำได้หมดเลย เออหมอนี่
เอออีห้าดาวอีห้าดาว อยู่ในบ้านกับมีนะตีในบ้านกับมีนะจะเอาเป็นดาวนึงแล้วไปบ้านแอลไปบ้านแอลว่ะ
มัน ไปบ้านเดียวไปบ้านเดียว
ในบ้านแอลตีในบ้านแอลในบ้านแอลเลยบ้านพ่อแอลกับมีเตี๋ยต่ำอีห้าเนี่ยไอ้เนี่ยมันซุกกันเตี๋ย รถรถมันห่างแล้วรถไปห่างเลยเนี่ย กระทะ เตี๋ยมาต่ำอีนี่เหม็นชุบกันจะได้แล้วเตี๋ย เตี๋ยเตี๋ยยิงมาบอกนี่เตี๋ยเตี๋ยยิงมาบอกนี่เตี๋ยเตี๋ยยิงมาเตี๋ยเตี๋ยตัวไปเฮ็ดอย่างอยู่นั่น เอาเตี๋ยยิงมาได้บ่เตี๋ยเอาบัตรที่ใต้ที่ตายเขาได้บ่เดี๋ยว เตี๋ยยิงมาเตี๋ย
ตายแล้วตายแล้ว
เตี๋ยมันสตาร์ทรถแล้วเตี๋ย
เอาตัวไม่เจ็บ เออเถือกเถือก
โดดมาไม่ตัวนึงยิงลงมายิงลงมาหนาเขาเนี่ยหนาเขาเนี่ย
เจ้าไหนสะพานมีสะพาน
สภาพมีนะสภาพมีนะ สภาพมันยิงนะ
โอ้ยเธอเดี๋ยวรวยแล้วกู
แล่นนี้เราสะพานแล่นนี้เรา
หัวหน้าบางไปใช้หัวหน้าบางจัดการตัว
ดูอยู่ดูอยู่
มาเบิ้งอยู่บ่าสวยยิงในตัวดีแล้วนะตามสูตรตามสูตร
ผมจะลอยปะ
กระทระ บ่ม
ตอนนี้หิมะตกแดดออกค่าย
ี กระทะ บักเก้าบักเก้า
Dominating.
บักเก้าเขาจำได้บางทีมันตายอยู่บังค่าตัว
ยาคือยา ได้ยา
Unstoppable.
ขายเพราะได้สูบไปซื้อโอ้หมดไล่องลงไล่องลง
อีกตัวนึงหลังไอ้ดอปหลังไอ้วอหลังไอ้วออีกตัวนึง
Page.
เนี่ยหลังบ้านหลังบ้านเนี่ยมันยังอยู่หมหัวนะ
ตอนนี้เดี๋ยวมันขับมาหัวละ
เออ จบแล้ว สวยรู้จักว่าไอ้บางไหมเจอเอเคว่าไอ้บางไหมล่ะตัว
ไม่โตไม่โตคราวนี้ไม่โตคราวนี้
เห็นไรเห็นละเข้าไปห้องน้ำบ้านเขียว มองกล้องมองกล้องเจ็บคักเจ็บคักเนี่ยมองกล้องเนี่ย ล่ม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  มันมีสองตัวนะมีสองตัวนะ
ดาวดาวตัวนี้ดาว
บัดฟ้าบัดฟ้า บัดฟ้าสองตัวฟ้าสองตัวฟ้าสองตัว เอ้าบักนี่ เอามันมีศพอยู่นี่บ่เฮ้ยคือมันชุบเจ้าของขึ้นวะ
พี่พี่มันมันมันแดดนะพี่
เอาเขาคือยิงมันดาวแสดงว่าตัวเจ้าของขึ้นบ่ฮะ
เนี่ยบ่รู้แล้วเห็นมันแรงเรื่อง
มัน
Killing spree.
เกีย
เออเดี๋ยวเขาได้คิวเอ้ากูไปได้คิวอยู่ไหนวะ เม็ดละสิบบาทเม็ดละห้าบาทเนาะ ปอดเข่าหัวเป็นพันเอาแม่
ใส่
ข้างหน้านี่มันลงมาเห็นนะเอาแม่
Killing spree.
หัวสลิงเมื่อกี้หัวสลิง
ป้ากระสุนมันจะไหนก็จนเมดละมันก็ได้เครื่องอยู่
ปาดเช้าสองตัว เพียมันยังไปกับซื้อใช้กันอยู่เนี่ย ข้างล่างข้างล่างไปกับซื้อใส่กันอยู่ปิ้วเป้าปิ้วป้องอยู่เนี่ย
ไม่เห็น
ปาดโคตรสิบกว่าตัวคน บางนี่ลงรถกับมีลงรถกับมีนะ ลงรถ
ตัวข่อยเขาลงจักบาท
ลงกันลงกันลงรถสูงขึ้นไปเอาลงรถสองคนอ่ะไอ้เตี๋ยตีไฟบาง
โอเคโอเคครับ
ยองคอมันตัวเออเปลี่ยนปืนพิษข้างในบัดดี้กูมากูเล่นสกา มาได้อยู่
Killing spree.
บ้านเขียวบ้านเขียว ดาวดาวดาวได้บ้านนะมีอาวิจีซอกไปโดน ยิงผู้ใดยิงฟังไหนอะนะ เหลือสามตัว เอ้าน้ำมูมีอีกบ่สัว นั่นก็เลยสิตายบ่บ่ยอมบอกอ่ะสองคนหมดได้สัว
เอาผมบอกว่ามีตัวมีตัวไม่ได้ยิน
เอ้ยเอ้ยเอาอยู่แต่
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ด่าแล้วมันด่าแล้ว
ว่าอย่างนี้ตัวจะเทือเปิดเทือปิดไม่อยู่
ดับไรดับแนวก่อน
วนน่ะบักข้างล่างร้อยเก้าหาร้อยเก้าหาบ้านนั่นเขียวอ่ะ
โอ้โห โหแต่ว่า
ยิงโคตรแห้งเลยบักคุ้ยเนี่ย
มันดีดมามันดีดมามันดีดมาทั้งหลังหัว ทั้งหัวทั้งหัว
เห็นเราทั้งหัวตัวหนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหน เอาไหมเอาไหม เออชักแม็ก
Killing spree.
บักคาได้โคตรรวย
ดีดมันดีดมันดีด
ด้านล่าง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 
ล่างไหนล่างไหน เออก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะสตรีมเมอร์สิงคโปร์ไม่เท่าไหร่หรอกนะ ว้าว ว้าว <laughs>
คิดว่ามันอยู่ไหนยังไงพูดแถวบ้านเขียวๆ